สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
พี่รายชื่อพี่ที่มีอยู่กับพี่นี่ไหม
วันนี้เจ้าภาพมีการรับมอบทุนนะให้กับโรงเรียนด้วยนะคะ เด็กๆก็มาด้วยนะคะวันนี้
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกคนแน่นอน
สวัสดีค่ะ แล้วก็มีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ วันนี้เนาะ
เพิ่มไหม
นะวันนี้ก็เด็กๆก็จะได้รับทุนด้วยนะคะ แล้วก็
แม่ข้างนอก
เอ่อมีการทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นะเนี่ยค่ะบรรยากาศอบอุ่นนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ไม่เป็นแม่อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ มีใครที่แบบว่าผู้ปกครองไหมสิบหกคนเดี๋ยวรายชื่อ สิบหกคน
เอาสิบหกก่อนแล้วค่ะ
ฮะ
สิบเจ็ดเอาไหม
ยังยังยัง
ยังเอาไหม
เอาสิบหก แม่เอาอีกมีคนมาเพิ่มเหรอมีคนเพิ่มอีกคนหนึ่งบอกเพิ่มอีกคน สองมาเพิ่มอีกสองคน
อ่าทานก๋วยเตี๋ยวนะคึกคักคึกคักคึกคัก
เพิ่มเลยใช่ไหมคะแม่ คนละห้าร้อย แม่มา
ก็เดี๋ยวต่อแถวนะก๋วยเตี๋ยวนะ
ว่า
เอฟ ซี มีก๋วยเตี๋ยว
ได้ได้ไซส์ L ใกล้เคียงครับมาเลยเอามาเลย น่าจะได้น่าจะได้ เอาสีอื่นมาให้เขาเลือกด้วยก็ได้ เอาสีอื่นเอาไซส์ M นั่นแหละครับสีอื่นมาให้เขาเลือกด้วยก็ได้ ครับ
สภาพนะเดินทางมาจาก ฝรั่งเศสนะคะ
ไอ้ แอดมินไม่อยู่ลุงมีซองขายหนึ่งซองไหม
ไม่มีครับ
อยู่ในบ้านมีอยู่เดี๋ยวเข้าไปวิ่งไปเอา
ครับ เอาเลยครับ
ใช้ใช้ตัวเอง เดี๋ยว ลุงทยอยมอบไปก่อนเดี๋ยวเขาต้องถ่ายคลิปด้วยเขาอยากได้คลิป
ฮะ
แม่เดี๋ยววิ่งแป๊บเดียวเดี๋ยววิ่งไปเอาซองแป๊บเดียว
นะก็ชมภาพบรรยากาศต่อไปก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะมีทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะวันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปากนะฝีมือนะปรุงรสชาติด้วยลุงช่างนะคะลุงช่างนะคะจะเดินทางมาถึงกรุงเทพนะคะเมื่อคืนนี้ประมาณตีหนึ่งนะคะก็ เอ่อลุกในแต่เช้าไปส่งเด็กนักเรียนอีกนะวันนี้ นะ นี่ต่อแถว อ่ะสวัสดี
อันนั้นนักเรียนที่เป็นนักเรียนออกมาก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าเขาแข่งกีฬาด้วยนะแม่
ป้ากล้องมา จ้ะ
แข่งกีฬาบ้านๆนี่เป็นสิบเป็นสิบแปดแล้วนะจากสิบหกเป็นสิบแปดนะ
ป้า
สิบแปด ไม่ก่อนไม่ก่อน
พี่สั่ง
เดี๋ยวป้า
เตชินก่อนนะคะให้น้องเตชิน
เดี๋ยวนั่นนี่ค่ะแม่แม่ทางนี้
แล้วก็ชื่อ น่าจะชื่ออะไรก็
ทางนี้เนาะ
จ้ะ
แม่ทางนี้
อืม
พี่พี่นี่พี่นี่ตามมาชื่อเลย
อ่ะ อ่า ที่ที่สั่งไซส์
ไม่มีไม้ เปียเปียต้องอยู่ฝั่งนู้นถึงจะเห็น
ฮะ
เพราะว่าแม่ก็แจกทางนี้
อ๋อ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไซส์ L จะใกล้เคียงกับไซส์
เปรี้ยวก็ได้
M มาก
อืม
ครับเอาไซส์
เปรี้ยวอยู่
L ก็ได้นะครับ
เปียไปเอาเสื้อ
นี่ไงเปรี้ยว
อ๋ออ๋อลืมไปเปียไปเอาเสื้อ
ได้ ที่สั่งกี่ตัว
นักเรียนครับนักเรียนที่เป็นนักเรียนที่แต่งชุดนักเรียนก่อนนะที่เป็นน้องๆก่อน
เออเอาสอง แล้วก็ ไซส์ S สองเนาะ
อ่าเรียงเรียงเรียงแถวเลยค่ะ
อันนี้
เรียงเรียงแถว
มาแม่ มาแม่
เรียงแถวเลย
มาแม่
โอเคไว้นี่
เรียงแถวก่อนครับเรียงแถวก่อน
สี่ครับ
อ่าเรียงเรียงครับเรียง
สั่งสี่หรือสั่งห้า
นะจ๊ะเข้าแถวลูกเข้าแถว
อ่า ได้ทุนได้ทุนวันเด็กวันเด็กตั้งหากนะวันเด็กนะ
เข้าแถวนะจ๊ะเข้าแถว
ครับ สี่ตัว
เอามี
เข้าแถวลูกเข้าแถว
สอง X
แถวหน้าเลย
โอเคที่เหลือที่เหลือที่เหลือผู้ปกครองใช่ไหมคะที่เหลือผู้ปกครองเนาะว่าเด็กแข่งกีฬา
อันนี้สาม X ทั้งหมดครับสี่ตัว ครับ แล้วก็จะมีสอง X
ก็เดี๋ยวให้แม่อันนี้แม่อันนี้ป้าไม่ได้เขียนชื่อนะแต่ว่าพี่อ่านอ่านชื่อเลยนะจะได้ครบทุกคน อ่าคนที่หนึ่งการชื่อชื่อไหม
หนึ่งนะคะนาจานะคะ
นาจาใครนาจาครับ
นะจ๊ะยกมือขึ้นเลยลูกยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นครับ อ่า เดี๋ยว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 เพิ่งไป
ครับก่อนลูก
เอาสวัสดีครับก่อน
ครับก่อนครับก่อน
ครับอ่ารับค่าขนมครับ อ่ารีบๆไปให้แม่เลยค่ะเนี่ยเออ
มามานี่ลูกมา อืม
อันนี้เตชินใช่ไหมครับ
เจชินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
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 อ่า
อันนี้น้องไอดินนะคะ
น้องไอดินครับ
เรียนเก่งๆนะลูกนะ
ชื่ออะไรครับ
วอ ชื่อเหมือนชื่อเหมือนน้ำมนต์เลย
ชื่อจินจัง
ชื่อจริงจัง
จินจังจินจัง
จริงจังนะเรียนเก่งๆนะลูกนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ชื่อเหมือนน้ำมนต์เลยปรเมศ
Excuse me, what's your name?
ไม่ใช่
ฮะ ปังปอน
เอ้ยบางปอนเขารู้เรื่องเขารู้เรื่องครับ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 ผมครับไหว้สวยมากเลย
What's your name? ยา ยาเอายา
อ่าครับผมขอบคุณครับ
J R J R
เอาผู้ปกครองรับแทนใช่ไหมคะที่เหลือ
น้องจูนมารับเลยลูก
อันนี้
ไหนใครหรือยัง
อันนี้อันนี้ด้วยด้วย
กัญญาพัฒน์
ขอบคุณค่ะ มีใครอีกไหม
หมดแล้วอ่ะที่เหลือรับแทน
โอเคนี่แม่รับแทนลูกค่ะ
ทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมดสิบแปดคนทั้งหมด
อ่า
น้องปีน
นะคะ
อันนี้
อนุชิดานะคะ บอกชื่อด้วยนะคะ น้องเจเจนะคะ
แม่มารับแทนค่ะ แม่ลูกผมสัมผัสค่ะต่างคนต่างลูกต่างแม่
เดินไปทางโน้นเดินไปข้างหลังเดินไปข้างหลังอ้อมไปข้างหลัง
ค่ะ
นี่แม่น้อยอยู่นี่ลูกแม่น้อยอยู่นี่ มานี่มันจะ
บอกชื่อด้วยนะ
แม่น้อยคุยอยู่นะนะนี่ล่ะ มีแม่น้อยอยู่นี่แม่น้อยอยู่นี่เดินไป
แล้วนี่มีใครอีกไหมคะ มีใครที่ยังไม่ติ๊ก
มุตา
มุทิตา
มูทิตานะคะ
ค่ะใครอีกที่นี่เหลือสามซอง
ใครอีก
เหลืออีกสามท่าน ผู้ปกครอง
ซอยดำ
นัท
อัญมณี
นัทพร
นะครับที่มีรายชื่อมาอ่าที่มี
ธนพัฒน์เพชรราชาเหรอเนาะ
ธนพัฒน์
ยังเหรอ
ยังค่ะยังธนพัฒน์
ยังธนพัฒน์เนาะ ยังกี่ซองคะป้า
มีซองเดียวพอดี
ซองเดียวพอดีธนพัฒน์นะคะ
ธนพัฒน์ครับผม เอาศูนย์เด็กก่อน ครับ สวยๆโอเค ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ
ก็เป็นมอบทุนนะฮะ
แม่มาดามมาดามสวยเป็นตัวแทนเป็นเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพไม่ใช่เป็นตัวแทนเป็นเจ้าภาพมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะทั้งหมด สิบหกทุนทุนละห้าร้อยนะคะแล้วก็ โอ้แม่ก็ให้ของขวัญทุกคนเยอะมากมายเลยยิ้มแป้นกันเลย
เอาให้เลยอันนี้ขอมอบให้ ลุง ทำห้องน้ำ
ห้องน้ำ
สาธุสาธุ ห้องน้ำนะ
ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับคุณแม่นะครับที่สร้างห้องน้ำนะครับ ห้าพันบาทนะครับ
อ๋ออันนั้นก็ได้ด้วยใช่ไหมคะแหม ที่กกอกก็บอกสั่งด้วยอยู่ไกลๆก็ยังได้ด้วยนะ
แล้วนี้ก็ยายให้ยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นี่
ตอนนี้รับรับตรงนี้เลยดีกว่าแม่ให้รับกับมือแม่เลยไหม
เออมาหมดไหม
หมดค่ะหมดครบตรงนี้
เอาเอาเท่าที่มีก่อน เอาเท่าที่มีก่อนมายูทูบเบอร์ที่มีชื่ออ่าแม่จะมอบอั่งเปาให้
แม่ น
อ่ะแอนมาก่อนมา
พี่แอนมา นี่มีอั่งเปา
ครับ
แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ แม่ดา
แม่ดา
หลังจากนั้นแม่ดาอ่ะ ภาษามา
ภาษา
ภาษาภาษา
เสือ
เอามา
ขอบคุณค่ะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ
อันนี้เป็น ปีใหม่ตรุษจีนเลย
มาเสือ
พี่เสือ
ขอบคุณครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วย้อนกลับไปหาแม่พันเท่าหมื่นเท่าครับ
ไม่มีใครอีกใครใครยัง
อ่ะใครอีกยูทูบเบอร์
ยังทำก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ่ะเดี๋ยวงั้นก็เอาไปเป็นภาระ
เดินไปแจกกันแล้วกันเดี๋ยวป้าเดินแจกแล้วกันเพราะแม่จะได้นั่งพัก
จะได้กันทุกคนเนาะ
เดี๋ยวป้าแจก
แอดมินน้อยฟางแล้วก็
อ๋อทุกคนเลยนะคะ
จ้าจ้า
ครับ
เดี๋ยวเดินแจก
ทีนี้ได้ยัง อ่ะให้เขาหน่อยเอารางวัล